สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์ไว้นะครับหลวงพ่อทวดนามาภิไธย สก.ที่ระลึกรับเสด็จ 27 สิงหาคม 2547 ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ ความคมชัดลักษณะเลสของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับเหรียญนะครับ ก็จะมองเห็นมิติความหนาของเหรียญแล้วก็รายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระได้ชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะเลสของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ลักษณะมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะเป็นเสียงขององค์พระหน้าผากโหนกนูนมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนโหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นความคมชัดของเปลือกตาด้านบนขอบตาตรงตาด้านล่าง มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นความคมชัดของลูกตาทั้งสองข้างนะครับ จมูกเป็นสันสูงโหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่าง ลักษณะมิติความหนาของปลายคาง ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ ลักษณะมิติความหนาของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนนะครับ มิติความหนานูนของต้นแขนขวาข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติ พาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือก็จะเห็นความคมชัดของผ้าคาดเอวและก็รัดประคตนะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณราวนมขวานะครับ ความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนขวาแล้วก็ท่อนแขนซ้าย ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นความคมชัดของร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ลักษณะของเข่าขวาหนานูนก็จะมองเห็นความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าขวานะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนานูนของฝ่าเท้าขวาแล้วก็ลักษณะนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวา ลักษณะของเข่าซ้ายหนานูนก็จะมองเห็นความคมชัดของริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับ ลักษณะของปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวา สังเกตที่ฐานองค์พระนะครับ ก็จะมองเห็นความคมชัดของ พระนามาภิไธยสกนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับ พระนามาภิไธยย่อสกนะครับ ความคมชัดลักษณะเด่นของ พิมพ์พระนะครับมองไปแต่ละมุมแต่ละก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับความคมชัดของพิมพ์พระนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับเหรียญนะครับก็จะมองเห็นลักษณะ มิติความหนาความลึกของพิมพ์พระแล้วก็รายละเอียดนะครับที่องค์พระ ลักษณะรายละเอียดที่พื้นผิวเหรียญนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละก็จะมองเห็นรายละเอียดนะครับความคมชัดของพิมพ์พระที่ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ หลายๆคนก็ มีจุดสังเกตนะครับมีจุดที่ให้ความสนใจแตกต่างกันไปนะครับ ดูไปก็ เพลินไปกับรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ สังเกตลักษณะมิติความหนาที่ บริเวณขอบเหรียญนะครับ ที่ด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ พระนามาภิไธยย่อสกนะครับ สังเกตที่บริเวณขอบเหรียญนะครับก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุนะครับ 27 สค 47 พระหลวงพ่อทวดพระนามาภิไธยสกนะครับก็จะเป็น รายละเอียดที่ด้านหลังของเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญด้านหลังก็จะมีความโค้งนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดนะครับ สังเกตที่ ใต้ตราสัญลักษณ์ครับก็จะมีข้อความตัวหนังสือระบุนะครับ พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 12 สิงหาคม 2547 นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับข้อความตัวหนังสือที่ ด้านหลังนะครับ ความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่ แสงกระทบกับเหรียญนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะนะครับรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์ แล้วก็มิติความลึกความหนาของพิมพ์นะครับ แต่ละมุมท่านก็จะมองเห็น รายละเอียดและความคมชัดของ พิมพ์พระที่ชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ มองจากด้านข้างนะครับก็จะมองเห็นลักษณะมิติความหนาของเหรียญแล้วก็ลักษณะของรอยตัดที่บริเวณขอบเหรียญนะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับไปดูไปชม รายละเอียดนะครับของเหรียญได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับที่ ด้านหลังของเหรียญมิติความหนาของเหรียญแล้วก็รายละเอียดที่ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ในวันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านใช้เวลาเล็กน้อยครับมาดูมาชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ เหรียญหลวงพ่อทวดพระนามาภิไธยย่อสกนะครับ ที่ระลึกรับเสด็จเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2547 นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ